เคยไหมคะ ที่ความฝันของคุณถูกมองข้าม หรือความพยายามของคุณถูกหัวเราะเยาะ บางทีคำดูถูกเพียงคำเดียวก็สามารถสั่นคลอนความมั่นใจของเราได้ แต่ก็มีอีกหลายครั้งที่คำพูดเหล่านั้นกลายเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่จุดไฟให้เราลุกขึ้นสู้ค่ะ แล้วสำหรับคุณล่ะคะ คุณเคยมองว่าคำดูถูกเป็นศัตรู หรือมองว่ามันคือเครื่องมือสำคัญที่กำลังรอให้คุณหยิบไปใช้คะ วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะว่าทำไมคำดูถูกถึงมีพลังมหาศาล และเราจะเปลี่ยนพลังด้านลบนี้ให้กลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร มาทำความเข้าใจกับคำดูถูกในเชิงจิตวิทยากันก่อนค่ะ คำพูดที่ทำให้เรารู้สึกแย่ ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความจริง แต่เกิดขึ้นเพราะมันไปกระทบกับความเปราะบางของตัวเราเอง ในทางจิตวิทยา เราเรียกสิ่งนี้ว่า อคติที่ยืนยันความเชื่อเดิม คือเมื่อเราได้รับคำพูดเชิงลบ เรามักจะเลือกเชื่อและให้ความสำคัญกับคำพูดเหล่านั้น เพราะมันไปยืนยันความกลัวที่เรามีอยู่ข้างใน เช่น ถ้าเรากลัวว่าเราไม่เก่งพอ เมื่อมีคนบอกว่าเราทำไม่ได้ เราจะยิ่งเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง ลองถามตัวเองดูนะคะว่าคำดูถูกนั้นมาจากคนอื่น หรือเป็นเพียงเสียงสะท้อนจากความกลัวในใจของเราเอง ผลกระทบของคำดูถูกนั้นมีมหาศาลค่ะ มันสามารถทำลายความมั่นใจของเรา ทำให้เราท้อแท้ และอาจทำให้เราล้มเลิกความฝันไปเลยก็ได้ แต่ในทางกลับกัน นักจิตวิทยาพบว่าคำดูถูกสามารถกลายเป็นพลังบวกได้ เมื่อเราใช้ความสามารถในการลุกขึ้นยืนเมื่อล้มลง คำดูถูกเป็นเหมือนแรงกดดันที่เราต้องเจอ เมื่อเราสามารถทนทานต่อแรงกดดันนี้ได้ มันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เปรียบเหมือนกับถ่านหินที่ถูกแรงอัดมหาศาล จนกลายเป็นเพชรที่มีมูลค่ามหาศาลในที่สุดค่ะ ในทางธรรมะ คำดูถูกก็ไม่ต่างอะไรกับเสียงลมที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป หากเรายึดติดกับมัน นั่นคืออุปทาน หรือการยึดมั่นถือมั่นว่าคำดูถูกนั้นเป็นความจริง พระพุทธเจ้าเคยสอนว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การไม่มีเสียงนินทา แต่คือการอยู่กับเสียงนินทานั้นได้อย่างสงบ เพราะในโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่เคยถูกนินทา หรือถูกดูถูก แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ตาม การจัดการกับความดูถูกตามหลักธรรม จึงไม่ใช่การโต้ตอบ แต่คือการยอมรับและปล่อยวางค่ะ มีเรื่องเล่าหนึ่งที่น่าสนใจ และเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งมากค่ะ ครั้งหนึ่งมีชาวบ้านคนหนึ่งโกรธพระพุทธเจ้ามาก เขาเดินเข้าไปด่าทอด้วยคำหยาบคายต่างๆนานา ทั้งดูถูกว่าพระองค์เป็นคนต้อยต่ำ หรือไม่สมควรที่จะเป็นครูสอนใคร แต่พระพุทธเจ้ากลับยืนนิ่ง และไม่ตอบโต้ ทรงรับฟังคำด่าด้วยความสงบ เหมือนกับว่าเรื่องราวเหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับพระองค์เลย เมื่อชาวบ้านด่าจนเหนื่อยแล้ว และเห็นว่าพระพุทธเจ้าไม่มีท่าทีว่าจะโกรธเลย เขาก็หยุดและรู้สึกประหลาดใจ พระพุทธเจ้าจึงตรัสถามด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลว่า ถ้ามีใครนำของขวัญมาให้ท่าน แต่ท่านไม่รับ ของขวัญนนั้นจะเป็นของใคร ชาวบ้านตอบอย่างไม่ลังเลว่า ก็เป็นของคนให้สิ พระพุทธเจ้าจึงตรัสต่อว่า ก็เช่นเดียวกัน เราไม่ขอรับคำด่าของท่าน คำด่านั้นจึงเป็นของท่านแต่เพียงผู้เดียว เรื่องราวนี้สอนเราว่า เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ค่ะ ว่าเราจะรับคำพูดนั้นมาใส่ใจหรือไม่ การไม่ตอบโต้ของพระพุทธเจ้าไม่ใช่การยอมแพ้นะคะ แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงอำนาจที่แท้จริงของการควบคุมจิตใจตัวเอง อำนาจที่เราจะเลือกไม่ให้คำพูดของคนอื่นมาทำร้ายเราได้ เรื่องราวนี้สอนเราว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ค่ะ ว่าเราจะรับคำพูดนั้นมาใส่ใจหรือไม่ ดังนั้นครั้งต่อไปถ้ามีใครสักคนมาดูถูกคุณ แทนที่จะโกรธเขา ลองมองว่าเขาเป็นครูที่กำลังมอบบทเรียนสำคัญให้เราดูนะคะ จงขอบคุณเขาที่มอบโอกาสให้เราได้พิสูจน์ตัวเอง และเติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง และนี่คือการลงมือปฏิบัติในชีวิตจริงค่ะ หนึ่ง การไม่โต้ตอบ เมื่อเจอคำดูถูก สิ่งแรกที่เราควรทำคือ หยุดและหายใจเข้าลึกๆ และยิ้มให้เขา การไม่โต้ตอบในทันที จะช่วยให้เรามีสติมากขึ้น และไม่ตัดสินใจจากอารมณ์ชั่ววูบ สอง การใช้อุเบกขา ความวางเฉย ลองมองคำดูถูกเป็นเพียงข้อมูลหนึ่งที่เราจะเลือกหรือไม่เลือกนำไปปรับปรุงก็ได้ ไม่ต้องให้ค่าทางอารมณ์กับมัน สาม เปลี่ยนเสียงดูถูกให้เป็นแรงผลักดัน ลองเอาคำพูดเหล่านั้นมาเป็นเชื้อเพลิงในการพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า เราดีขึ้นได้จริงๆ จำไว้นะคะ การโต้ตอบที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่คำพูดค่ะ แต่คือการลงมือทำที่จะพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่าคำพูดของพวกเขาผิด เรามาดูตัวอย่างคนจริงๆที่เปลี่ยนคำดูถูกให้เป็นพลังกันบ้างค่ะ และตัวอย่างนี้ไม่ได้มาจากไหนไกลเลยค่ะ มาจากเรื่องราวของผู้บรรยายเองค่ะ ย้อนกลับไปตอนที่ผู้บรรยายยังเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่มาจากกาญจนบุรีค่ะ ตอนนั้นผู้บรรยายมีความฝันที่อยากจะเป็นครู และอยากจะเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย แต่ด้วยความที่ยังไม่ได้รับการโอนสัญชาติ มันจึงเป็นความฝันที่ดูห่างไกลเหลือเกิน แต่ผู้บรรยายไม่ยอมแพ้นะคะ พยายามหาสถานที่ที่เขาให้โอกาสคน สุดท้ายก็โชคดีที่เจอมหาวิทยาลัยที่เขาเปิดโอกาสให้กับทุกคน ก่อนที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งได้ยินข่าวว่าผู้บรรยายจะไปเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ เขาก็มาหาผู้บรรยายที่บ้าน ซึ่งคนนี้เป็นคนที่เคยเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ แต่เขาเรียนไม่จบค่ะ และเขาก็บอกกับผู้บรรยายว่า อย่าไปเรียนเลย ไม่มีใครเรียนจบหรอก มันจบยากมากๆคำพูดนั้นแทนที่จะทำให้ผู้บรรยายท้อ แต่กลับทำให้ผู้บรรยายมีไฟขึ้นมาอย่างประหลาด ในใจของผู้บรรยายคิดว่า เออ มันท้าทายดี ไม่มีคนจบหรอ เรานี่แหละจะจบให้ดู ผู้บรรยายเลยยิ่งยืนยันที่จะไปเรียนตามความตั้งใจเดิมของตัวเอง ข้อคิดแรกที่ได้จากตรงนี้คือ อย่าให้คำดูถูกของคนอื่นมาจำกัดความสามารถของเราค่ะเพราะพวกเขาเห็นศักยภาพของเราเพียงแค่จากสิ่งที่พวกเขาเคยผ่านมาเท่านั้น แต่พวกเขาไม่รู้จักเราดีพอค่ะ พอเข้าไปเรียนที่กรุงเทพ มันก็มีเรื่องให้เจออีกค่ะ ด้วยความที่สำเนียงคนกาญมันจะเนอเนอหน่อยๆ ก็จะมีเพื่อนในห้องบางคนล้อเลียนสำเนียงของเรา แต่ผู้บรรยายก็ภูมิใจในสำเนียงนี้นะคะ เพราะมันคือตัวตนของเรา และผู้บรรยายก็เลือกที่จะไม่ใส่ใจกับคำล้อเลียนเหล่านั้น ผู้บรรยายมองว่ามันคือเสน่ห์ของเราค่ะ นี่เป็นบทเรียนที่สองค่ะ การยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น และภูมิใจกับมัน คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดจากคำพูดของคนอื่นค่ะ และในระหว่างเรียนก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เรียนเอกเดียวกัน ซึ่งเขาพูดภาษาอังกฤษเก่งมากค่ะ ในขณะที่ผู้บรรยายเองยังไม่มีทักษะอะไรเลยค่ะ เขาบอกให้ผู้บรรยายย้ายเอกไปเรียนที่อื่นเถอะ แต่เชื่อไหมคะ ผู้บรรยายไม่ย้าย และบอกกับตัวเองว่า ใครอยากย้ายก็ย้ายไป ฉันจะเรียนต่อให้ได้ มีอยู่วันหนึ่ง อาจารย์ก็ถามคำถามในห้องเรียนเกี่ยวกับบทเรียน แต่ไม่มีใครตอบได้เลยค่ะ อาจารย์เลยโมโหมาก และพูดว่า พวกเธอไม่รู้เรื่องอะไร ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกเธอจบ ไม่มีใครจบได้หรอก ตอนนั้นผู้บรรยายได้แต่คิดอยู่ในใจว่า ก็ฉันไม่รู้เรื่องอะไรไง เลยมานั่งเรียนอยู่นี่ เพื่อให้ตัวเองรู้เรื่อง และผู้บรรยายก็พูดต่ออีกว่า ฉันนี่แหละจะจบแบบไม่รู้เรื่องให้ดู อันนี้คือพูดในใจนะคะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามฝึกค่ะ คำดูถูกไม่ได้เป็นสิ่งที่จะต้องเอาชนะด้วยการเถียง แต่เป็นการเอาชนะด้วยการลงมือทำ และพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าเราทำได้ ผู้บรรยายได้ใช้คำดูถูกนั้นเป็นแรงผลักดันให้เข้าห้องสมุดทุกวันเลยค่ะ เพื่อค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมในสิ่งที่อาจารย์ต้องการ ผู้บรรยายพยายามเพิ่มพูนความรู้ให้ตัวเองอย่างหนัก จนในที่สุดผู้บรรยายก็สามารถสอบผ่านได้ในครั้งแรกและครั้งเดียวค่ะ จนผู้บรรยายเรียนจบตามที่ตั้งใจไว้ ในขณะเดียวกัน เพื่อนที่เคยดูถูกผู้บรรยาย เขาสอบไม่ผ่าน ทั้งๆที่เป็นวิชาภาษาอังกฤษที่เขาถนัด แต่เขากลับสอบไม่ผ่าน เขาเรียนไม่ไหว เลยตัดสินใจย้ายไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเอกชน ส่วนผู้บรรยายก็ได้เป็นครูตามความฝันที่ตั้งใจไว้ เรื่องราวนี้สอนให้ผู้บรรยายได้เรียนรู้ว่า ถ้าวันนั้นผู้บรรยายเลือกที่จะเชื่อคำดูถูก หรือฟังคนที่บอกว่าเราทำไม่ได้หรอก ผู้บรรยายอาจจะไม่มีวันได้รู้เลยว่า ตัวเองมีศักยภาพที่จะทำอะไรได้บ้าง และอาจจะไม่มีวันได้มาเป็นครูตามที่ฝันไว้เลยค่ะ เรื่องราวนี้บอกเราชัดเจนเลยค่ะว่าคำดูถูกไม่ได้มีพลังในตัวมันเอง แต่พลังนั้นเกิดขึ้นจากการที่เราเลือกที่จะตอบสนองต่อมันต่างหากค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงช่วงท้ายของรายการวันนี้แล้วนะคะ ตลอดการเดินทางที่เราได้สำรวจคำดูถูกจากมุมมองทางจิตวิทยาและหลักธรรม เราอาจจะเริ่มเห็นแล้วว่าคำพูดร้ายๆไม่ได้มีพลังทำลายเราเสมอไปค่ะ คำดูถูกก็เหมือนกับวัตถุดิบชิ้นหนึ่งที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะนำไปปรุงเป็นยาพิษที่ทำร้ายตัวเอง หรือจะนำไปปรุงเป็นพลังงานที่ช่วยให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น คำดูถูกจึงไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางภายใน ที่เมื่อเราเดินทางไปจนสุดทางแล้ว เราจะพบว่าเราได้กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ลองใช้เวลาช่วงนี้คิดถึงคำดูถูกที่คุณเคยได้ยินนะคะ หรือสิ่งที่คนอื่นเคยบอกว่าคุณทำไม่ได้ คำพูดนั้นคืออะไรคะ แล้วในวันนี้คุณเลือกที่จะทำอะไรกับมัน คุณให้ค่ากับมัน หรือมันทำให้คุณท้อแท้หรือเปล่า หรือคุณใช้มันเป็นพลังในการก้าวเดินต่อไป ถ้าคุณมีเรื่องราวของคำดูถูกที่กลายเป็นพลังบวกเหมือนกัน อย่าลืมมาแบ่งปันให้เราฟังนะคะ แชร์เรื่องราวของคุณให้เพื่อนๆได้มีกำลังใจกันค่ะ หรือคอมเมนต์ใต้พอดแคสต์นี้ได้เลยนะคะ หวังว่าการคุยกับใจทุกวันในวันนี้จะช่วยให้คุณเห็นคุณค่าของคำดูถูกในมุมมองที่ต่างไปนะคะ ขอให้มีความสุขกับการก้าวเดินต่อไป และพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ